ครับเพื่อนๆผมการนะครับ ก็เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ย จะมาเปิดตัวสินค้าครับที่เป็นความลับอยู่นานครับ ให้ทุกท่านได้รู้กันครับว่าสินค้าไอตัวเนี้ย มันคืออะไรนะครับ มันคือยี่ห้ออะไร เพราะว่าผมเชื่อครับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนครับสนใจแล้วก็อยากลองมากแน่ๆนะแล้วก็อยากรู้มากแน่ๆครับว่ามันสินค้าอะไรนะครับ เพราะว่าลองคิดดูนะ คลิปล่าสุดรู้สึกว่าจะถ่ายเมื่อวันที่4นะครับวันที่4เนี่ยกินไปตอนนั้นรู้สึกว่าจะ10วันนะครับ10วันน้ำหนักลงไป5โลครึ่ง เฮ้ยเยอะนะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเย็นๆครับของวันที่6โมงเย็นของวันที่22นะครับซึ่งก็28 29วันละนะครับที่กินมาประมาณเดือนนึงละกันนะครับตอนนี้น้ำหนักลงไป7โลแล้วนะ 7-8 โลแล้วนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลย 7-8 โลเนี่ยถือโอเคมากๆเลยแล้วก็ผมต้องบอกตรงนี้ว่าตัวผมเองเนี่ยเคยกินอาหารเสริมครับหลายๆยี่ห้อครับต้องบอกงี้ 7-8 โลนี่นะ ร่างกายอ่อนเพลียปะอ่อนเพลียนะแล้วก็ปรับตัวไม่ทันครับซูบผอมโทรม แล้วก็ระหว่างลดเนี่ยมีความสุขปะ ไม่มีครับแล้วก็บางคนจิตหลอนเลยด้วยซ้ำนะที่ลงข่าว เดินเป็นบ้าเลยตอนกลางคืนหรือบางคนเนี่ย กินข้าวไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลเป็นลมเป็นแรงอุ้ยอันตรายครับนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในงานเปิดตัวสินค้าครับของสินค้าตัวนี้ครับต้องบอกงี้ว่าสินค้าเปิดตัวตอน 5:30 นครับ 6 โมงของหมดเกลี้ยงครับวันเดียวเลย โคตรเร็วอ่ะคนรอซื้อเยอะมากครับแล้วก็ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ที่ทดลองด้วยนะครับทดลองแล้วก็เขาขึ้นไปโชว์ตัวบนเวทีด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับว่าสินค้าหน้าตาเป็นยังไงฮะ ตัวนี้ครับ สินค้า ชื่อ HD S Nature HD ครับ S Nature HD HD คืออะไรครับอยากรู้ HD ย่อมาจาก Happy Diet ครับ Happy Diet คืออะไร Happy มีความสุขครับถูกไหมตรงตัว Diet คือ ลดน้ำหนักครับควบคุมน้ำหนักครับ ถ้าโดยส่วนตัวครับนิยามของผมครับที่ผมลองเองนะประมาณเดือนหนึ่งละ Happy Diet ครับผมให้นิยามตรงตัวครับคือ ลดน้ำหนักแล้วมีความสุข เฮ้ย ลดน้ำหนักแล้วมีความสุขเป็นไงวะ กินได้ปกติไงครับ กินข้าวได้ปกติครับ3มื้อครับเหมือนเดิมครับ กินนู่นกินนี่ครับกินกลางคืน กิน KFC พิซซ่าฮัทแมคโดนัลล์ปกติครับกิน ก๋วยเตี๋ยวกินตอนกลางคืนกลับบ้านไปกินครับกินกินกินปกติครับออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายครับ ทุกคนเป็นอย่างนั้นปะคนอ้วนเป็นปะเป็นครับห้ามปากตัวเองไม่ได้ถูกไหมฮะเป็นครับแต่สิ่งที่ตามมาคือ น้ำหนักแม่งลงว่ะเฮ้ย น้ำหนักลงครับ1เดือน 7-8 โลฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับคือ ไม่โทรมครับ เจ๋งปะ ไม่โทรมฮะ ให้ดูนะ โทรมปะ ไม่โทรม มีตาบวมเล็กน้อยนะครับ นอนดึกตื่นเช้านะครับตาบวม แค่นั้นครับ happy ปะ happy diet ครับระหว่าง diet อยู่ happy ฮะนี่แหละครับโหผมบอกอย่างนี้ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่คนอ้วน ต้องการอ่ะจริงๆออกกำลังกายก็ไม่ต้องครับกินอาหารเท่าเดิมครับแต่น้ำหนักสึกลงและไม่มีผลข้างเคียงด้วย ไม่โทรมด้วยโอ้โห เจ๋งกว่านี้ไม่มีแล้วฮะเนอะผมถือว่าเจ๋งมากๆนะแล้วก็ ดีมากๆนะครับเป็น ของบริษัทครับ S Nature นะครับทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนครับต้องสงสัยครับว่าเอ๊ะมีส่วนผสมของสารที่มาช่วยกดประสาทหรือเปล่า ไม่มีครับบอกได้เลยครับไม่มีแน่นอนฮะเราได้อย.ครับได้รับการการันตีครับมีตาอย.ครับมี GMP ครับการรับรองมาตรฐานระดับโลกครับแล้วก็ มีฮาลาลครับก็คือ คนที่เป็นอิสลามทานได้ครับแล้วก็มีตาอย.เลขอย.ครับ มีส่วนผสมครับ ให้ดูเลยครับ ถั่วขาวครับ ให้คุณสมบัติครับเหมือน มีโปรตีนนะครับให้โปรตีนนะครับแล้วก็ มีสารสกัดจากคอลลาเจนครับซึ่งไปช่วยเรื่องของการกระชับ เวลาคนอ้วนลดน้ำหนัก พุงเหี่ยวน่าเกลียดถูกไหมครับอันนี้เนี่ยช่วยเรื่องของการกระชับด้วยนะครับมีถั่วเหลืองครับที่ ช่วย โปรตีนเหมือนกันนะครับโปรตีนแล้วก็อันนี้ เจลาตินเจลาตินกับถั่วขาว ให้คุณสมบัติคล้ายๆแป้งครับแต่ไม่อ้วนนะครับแล้วก็มี ดอกคอมฝอยครับช่วยเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็รีดไขมันนะครับออกจากร่างกายนะครับแล้วก็มีพวกพริกพวกอะไรเงี้ยช่วยเรื่องของการเร่งเผาผลาญ ธรรมชาติปะ ธรรมชาติครับไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่กดประสาทครับแตกต่างจากยี่ห้ออื่นโดยสิ้นเชิงครับ S Nature ครับ Nature ฮะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากธรรมชาติ 100% ครับ รับประกันครับ ผลข้างเคียงไม่มีแน่นอนครับผมว่าถูกใจหลายๆคนครับลองขอให้ลองเถอะฮะ รับรองติดครับ ติดแน่ฮะ ถามว่าราคาแพงไหม แตกต่างจากยี่ห้ออื่นเยอะเยอะเยอะเลยดีกว่านะครับยี่ห้ออื่นเนี่ยบางตัวพันกว่าบาท ลงมา หลายๆคนลองกินมาแล้วผมลองกินมาโหเกือบทุกยี่ห้อก็ว่าได้ครับลงไหมรู้อยู่แก่ใจครับไม่ลงนะครับ เข้าคอร์สมาเข้าคอร์ส ตามห้าง เป็นแสนเป็นหมื่นลงไหมครับ ไม่ลงครับ นะไม่ลงครับแล้วเสียเวลา ทำนานครับ ทรมานด้วยครับเจ็บตัวด้วยครับแต่อันนี้ฮะกล่องหนึ่ง ไม่ถึง 2,000 บาท ไม่ถึง 2,000 บาทครับ น้ำหนักลงไป8โล2 เดือนครับ เบ็ดเสร็จไม่ถึง 4,000 บาทครับ ไม่ถึง 4,000 บาทแต่น้ำหนักลงไป15โล โอ้โห เจ๋งปะ เจ๋งครับลองคิดดูแล้วกันว่าเจ๋งหรือเปล่าคิดดูแล้วกันว่าใช้เวลาแค่เนี้ยลองคิดดูว่า2 เดือนนะแต่เดี๋ยวผมจะลองทำรีวิวเรื่อยๆครับจะลองทำรีวิวเรื่อยๆเพราะว่า อยากจะได้น้ำหนักเนี่ย เหมือนเมื่อก่อนครับ60 กิโลนะครับผมเชื่อว่าตัวนี้ให้ได้แน่นอนครับ เจ๋งปะ เจ๋งว่ะจริงๆจริงๆแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นแทนคนอ้วนครับคนอ้วนหลายๆคนเลยฮะรู้สึกตื่นเต้นแทนครับอยากให้ลองครับ รับรองครับ ลงครับเป็นสิ่งที่ คนอ้วนทุกคนการันตีครับคนอ้วนทุกคน ใฝ่ฝันครับ จริงๆครับ เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดสัดส่วนครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ดูอีกทีนึงดีกว่าครับว่าน้ำหนักตอนนี้ลงไปทั้งหมดกี่กิโลแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกันครับ